คุยต้นมือในกอัพแล้วอัพอีกเนาะเออ
โอ้ย เขาเราพอท่านได้ออกพรรษาเจ้าของฝนตกแง่ๆอยู่พาลูกน้องออกไปหาลำ
เอาบอกว่าสิเป็นแต่อีสานนครศรีเพิ่นก็ยังออกเนาะเออ
เฮ้ยก็เป็นบ้ามังยองน้ำพญโจเพิ่นสุขนานั่นล่ะ
ระเบียบเพิ่นก็ออกเลย
ปานนั้นว่าตั้งใจต้อมเวลาเรามีน้อยเวลาเรามีน้อย
เอากะว่ากันหน่อยมันอีหลีเนาะเออ
บ่จะปิดวงปั๊บพาลูกน้องรับงานมินิเสยตุยอยู่พุ่น
ผู้ใดล่ะ
ผู้ใดล่ะสำนักเข้าเมาอยู่หลังห้างนั่นน่ะ
เอามาแล้วติ
เออ
คือว่าไปออกรายการ
ผู้ใดพ่อไปออกรายการกันไม่ต้องขอบต้องค้ำไม่เอียดไอดอกไอดอน
ไอดอน
ซุ่มอยู่นี่แหล้วว่าสันกันสิวกันแหล่อยู่ยานคนโมหัว
เอาแล้วสู้ซ้อมกันว่าซั่นน่ะ
บ่
คือเฮ็ดหยังอยู่
เอากระจอกเบิ่งเพิ่นไล่สดน้ำเข้าเจ้าไปงานมินิอีกแล้วเนาะ
หน้าที่คือหน้าที่ซ้อมบ่แม่นว่าหน้าที่สิไปจอบเบิ่งเพิ่นไล่
ซ้อมจังได๋ซุ่มรับงานมินิกะรับ
ผู้ใดเดี๋ยวนี้
พญโจยมนินทร์น่ะดิ
มึงก็บ่บอกเพิ่นเองคั่นเอา
บอกจังได๋บอกแล้วก็ไล่ข่อยออกอีก ตัวข่อยถือไล่ออกรู้แล้ว
มึงบ่ชินติฮะนี่
กะชินนั่นแหละเนาะ ไล่ออกข่อยก็บ่ออกเนาะ
เป็นหยังคือบ่ออก
มันออกบ่ได้
เป็นหยัง
ติดหนี้หลาย อุ้ย พาดพยุทธ
เป็นหยัง
อุ้ย ตำรวจที่นั่นน่ะ
ใส่
อู้ สมชื่อว่ารักษาความสงบอีหลีเนาะ
เขาก็รักษาความสงบ
นั่งอยู่ข้างสังกะสีมีจับบ่ปากบ่ติง
เพิ่นรักษาความสงบ
กินลงไปกาแฟกินแล้วก็หาวนอนวาบวาบอยู่ เขาตีกันอยู่ทรงผลท่านนี่ยังหาวนอนเซยตุยอยู่
บอกเจ้าหน้าที่ โอ้ย
โอ้ย ปาดพยุทธ
แม่หยัง
ผู้ท่าน สส. กับมาตัวนี้
โอ้ย อ๋อ สวัสดีครับท่าน สส. ครับ
อ๋อ หนึ่งสังกะสีนั่นแหม เขาก็อยากร้องเพลงกันละล่ะ
เอา อยากร้องเพลง
จ้า
ร้องจังใดเลย
เพลงจินตลาแหม
พี่เพลงหยัง
เอาอันของเขานั่นเตางอย
ของเจ้าเด้
ตอยเงา
มันว่าจังใด
เอามันไม่ใช่จริงเนี่ยเจ้าตินี่พอ อันมันเป็นตะลำตะลุ่ยย้อนอยู่ติเดี๋ยวนี้ถ่ายยูทูบนั่นน่ะ ปานพ่อใหญ่แหลมก็ไม่ใช่หนุ่ยเลยเด้อ
เป็นหยัง
เมื่อไหร่โหลดคลิปบ่ได้ผิดฮอดกัน
แม่นเด้อ เน็ตมื้อละ 15 บาทนึงเว้ย
แม่เจ้าเป็นหยังประจำเดือนเจ้าบ่มาติบ่
เป็นหยัง
หนหวย
หนหวย
หนหวย เอาเขาเจ้าไว้เงินซื้อแนวกินมาให้ได้หน่อยบ่
เป็นหยัง
โหลดคลิปบ่ได้ แล้วเบิ่งมื้อหนึ่งอ่ะ
เป็นหยัง
ฟักไก่จะเปิดปุกปลาแดกไว้ เปิดแต่ฟักไก่ปึ๊บตอนไก่โป้งลงปุกปลาแดกนิดหน่อยไปตังไม่จำเฉยยังไงปลาแดกตอนนี้มาแดงนี่ว่าซั่น อย่าเด้อ จำถึกปลาแดกตอนมียาหนุ่ยเด้อเจ้า
บ่ฮู้จักกัน ทำท่าบ่รู้จักกัน
พญาติง เมียพญายุทธ ทางนั้นพญาบี้ เมียข่อย
อันนี้ได้อสนะ
ครูจีต้นนั่นน่ะ หัวบ่หัว ใส่ คนสาเบิ่งเอาเด้อ
แกทั้งนี้ลี่อยู่ทั้งนี้มันไผซั่นน่ะ
ไผ
นั่นลี่อยู่ทั้งนี้มันไผ
ใช่ล่ะ เอามาเอา โอ้ อันนี้แอดมินตัวนี้
ไผล่ะ
แอดมินนั่นนี่ล่ะผู้ดูแลข่อย
ดูแลหม่องไหน
แอดมินปุ๊บปั๊บ
โอ้
บ่ดูแลจังได๋ข่อยไปรีดที่ดวงเล่าอย่ามาสอนให้ข่อยอยู่
เอาแม่งเวอร์
อย่าเด้อก็สู่คนอยู่เด้อ
เอาจะมาสู่เขาอย่างเขาควักตัวแม่
อยากจะควงยังมาควงแห้งแต่เอามือเอาอย่างมาหาแต่
เอากับมือละ
อุ้ยว่ามือว่ามันตีนกบใช่ดีขึ้นมึงดู อุ้ยมืออย่างมาบ่มีราศีแต่ตาหนาก็บ่มีราศีเพราะแห้งหรอก
เอาละสีจะดูบนคนศรีสะเกษ
เอาปาดมาจางกาท่าแถแป้งไหม
เอากับเพื่อนออกมาหนาไปที่เป็นไก่ท่าแป้ง
กูว่าเป็นหัวกะทิลาดเขากำ
โอ้ยมึงประหยัดกูจะขายคนเดียว
โอ้ยเขาร้องเพลงสอบพญยุทธ
เอากูก็ไม่ได้ว่านี่ล่ะ
อาจารย์ขอต่อยเงาหน่อยค่ะสาวต่อยเงาหลังคายอ้อยต่อยเงาหลังคายอ้อยต่อยเงาหลังคายอ้อยต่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 อย ต่อยเงา ต่อยเงาต่อยต่อยต่อยเงาหนีไปใส่อาย
นี่เรามากูสิฟาดอีหลีบัดที่นี่
เอาของเขามันหายไปใส่พี่
อยากไออีสานนครศรี
ของคอยลองแก้เขาเนาะ
แก้ไผเลยนี่
กันของเขาเตาง่อยแม่นบอก
เออ
ของเขาหนึ่งหายไปใส่พี่
เจ้าเด็
หีไปใส่อาย
ถกมาอย่างน้ำกันนะ
พอเอ้ยบอกมึงตูฟัง
เปลี่ยน
อันนั้นจ้างหมอลำไป
ไผ
เดี๋ยวนี้คอยนี่ละ
เอ้า
คอยเป็นคนรวยเลยเจ้าบ่มื่นตาเบิ่งติ
เอารวยมองใด
ก็รวยจนไม่ได้จ้างหมอลำมาแจกเขาหาผัวเก่าแล้วบวชผัวใหม่พอ
อันพวกที่นี่เป็นเจ้ดิ
ว่าเป็นเจ
แม่หยังขนาด
โอ้ยป้าได้เงินอีหลี ป้าบังลาแกคือมึงจะเป็นกระเทยกูเหยียบโบกข้อนี้
ว่าเป็นยังไงมันแตกสาวตั้งแต่ที่
เป็นแล้วที่ มึงนอนลงหันกูอีโตนคือบ่เนี่ย คือจังไหน
เป็นหยังคือสิเหยียดกระเทยข้างพระน
มันเกิดมาเหมือนชาติ
มันก็ของกันน่ะ
เออของมันกระเทยแล้วเจ้ายังไม่มาข่อยเป็นกระเทยนะ
เอาเจ้าเป็นหยังขนาด
ข่อยเป็นทอม
รุ่นนี้ก็ที่ท้องทอมมาอยู่โกละนะ
ไปได้เนาะนี่ก็ได้ และจ้างหมอลำไป
แล้วจ้างหมอลำ
จ้า
คือว่าจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพง
บ่จ้างดอกสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เป็นหยัง
นักร้องร้องแต่เพลงเก่าๆจะได้ร้องแต่เพลงข่อยเพราะจะได้เกิดพุ่นไหม
จะได้ยังมาเพลงเก่าๆ เพลงไหน
เปิดสาวแต่สาวแตดมันละ
มันเก่าๆเขาออดิชั่นได้เบอร์ปีนี้บอลโจแล้วจัดใหญ่เลย
ออดิชั่นมา
ออดิชั่นนักร้องได้ไหมแล้ว
ออกมา
14 คน
14 คนออกมาร้องเพลงมาสั่นวันพระเทศเสียง
จะได้ยังวางสั่น
เพลงละสี่ละห้า
นักร้องมันหลายมันจะบ่คู่กัน
ผู้หลายกับหลายโพดร้องถือกันแค่เนี้ยพูดผู้หนึงร้องไปบันทมผู้หนึงพูดเลียนไปบันผือพูด
มันคือบ่ไปน้ำกัน
เอ้ยมันร้องเพลงมาถือกัน
มาฟังผู้นี้เลย
ทางไป
นี่นักร้องคนแรกนี่
ใครล่ะ
เดินทางมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์
เอามาม่าเมียมันยังไก่แต่ละบุ
เอาว่าแม่นเขาเดินทางมาสมัคร
ที่
เออ
เอามาให้คอยฟังนะพี่
เอาจากพระเอกจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับส่งลูกหลานพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์สุดๆให้กับหมอลำพ่อนะครับพี่น้องครับ เป็นเด็กหนุ่มรูปหล่อมาตามฝัน
นั่งฟังพี่ดอก เล่นไปเรียกไปนิทานเลยเลยเนาะ
เรียนไปเรื่องปณิธานครับ เดี๋ยวตายตายแล้วตายแล้ว ไม่หยังเฮ็ดหยังเออ
ข้าพเจ้าเองคือขุนแผน
เว้ย เดี๋ยว
อีวันทอง
เดี๋ยวยาว
บางขุนสร้าง
เอาแม่นเปรียบเทศมาออกตาข่อยจะ
<laughs> มึงนี่น่าท้าใจมันเมียของกูแท้ๆเป็นหยังมึงจังมาหลักเป็นสู้กับเมียกู อีวันทองอีสองใจ
เดี๋ยว
มื้อนี้มึงต้องตาย
แต่ไม่พอ
เดี๋ยวเดี๋ยววัดห้องใส่ได้นี่
อีวันทองอยู่ข้างหลังเจ้านั่นน่ะ
เฮ้อกูเกี่ยวอย่างอีกบานนี้
เจ้าเข้าใจผิดบ่ เจ้าเป็นไผมาแต่ใส่
คอยเป็นขุนแผนลูกข่าวว่าอีวันทองเนี่ยมันไปมีสู้
โอ้เรื่อง
คอยกันเลยมา คอยสิมาตัดคอมันทิ้ง
โอ
อัน้เดียวนี้กูว่าเป็นวัดทองนี่เดี๋ยวเนี่ย
มึงอย่ามาต่อแหล
เอาคือ มึงเกี่ยวอย่างไรบ้าง
เดี๋ยวพ่อขุนแผนครับ
อะไรครับ
อันพ่อขุนแผนนี่เดินทางมาจากไสก็ครับ
นี่
ผมเดินทางมาจากกาฬสินธุ์ครับ
โอ้มีแต่คนกาฬสินธุ์น่ะ
ครับ
โอ้สากแรกล่ำเรื่องหยังก็ครับ
คุณสร้างคุณแผนครับ
คุณสากขุนแผนเจ้าสากแรกเลย
ครับ
เจ้าเข้าใจผิดแล้ว
เข้าใจผิดอะไรล่ะ
อันนี้มันบ่แม่นวันทอง
โอ้ว่าแม่นสิ
เจ้าภาพ
โอ้ เจ้าภาพ
เออ
<laughs> แม่ครับโอ้ยผมมาอยู่แม่ก็ลาสีงามแท้
เอาวางหันคือยันแม่อยู่ลูก
สินครับ
อี
สิน
เนาะว่าเป็นหยังดอกลูก จ้า มึงยาอีกเด้อ
ผมไม่ได้ขาแม่สางนี่บอกครับ
บ่ฉากแรกฉากต่อไปยังขาแม่เด้
ชักเอาไปยังขาบอกครับ
แมน
เอามีดบ้างไว้เจ้าก็ลูก
เออเอาเมียดว่างไว้
แม่ย่านหามึงเป็นบาหมู
ฉากต่อไปเอาคือเสียมาว่างไว้นี่อาวุธ
ครับผม
เอาฉากต่อไปฉากต่อไป
เอาออกมาซ้ำนี่แหละเขาไปเลยติ
โอ้ย มันจะว่าอยากอายอย่างโอ้
อยากอายอยากอายแต่ว่าหังตีนตำกูเนาะบอกห้าตุ่มมึงเอ้ย
อยากอายก็เป็น มันก็ว่าถามหน้าถามหลังมันก็
เอาฉากต่อไปต่อพอ
ฉากต่อไปเด็กหนุ่มเดินทางข้ามฝั่งโขงมาตามฝัน
จ้า เฮ้อมาขวมมาไก่เถอะเนาะบัดนี้ซุ่มฟัง
มาจากจังหวัดหนองคายริมฝั่งโขงเลย
อันซุ่มฟังโขงฟังโขงนี่มีข่าวอยู่
ไม่ยัง
มันหอบผากกับฟังโขงแล้ว
พี่น้องคือจีดจาแต่มันเป็นไผ่เลย
เอาเชิดให้มันถลันไม่สู้
เอาเด็กหนุ่มจากจังหวัดหนองคาย
ฮะ
เอาออกมาแล้วไม่เสิร์ชไม่เสิร์ชไม่เสิร์ช
เชิดดนตรีนั่นไหม
นี่นะ แม่นอย่างน้อเจ้ากอบไอมันจะใส่ตามหาโอลีฟบ่
เฮ้ยมันอย่างอีกเนาะบัดนี้
โอ้ยเสียงหัวแม่
เฮ้ย
เอาสุดตื่นกันให้ยังกันเลย
ตัวยังระบาดนี่
อย่ากัดนะ
เนี่ยเขียนมีดบ่นี่
ป้าโท มาแจมาแบบแข
แม่นอย่างน้อมาแจมาเนี่ย
กูรู้แล้ว เฮ้ย
เออ เจียวอีกแล้วตี
มึงแม่นบ่ มึงว่ากูเป็นไผ
มึงเป็นไผ
ขนาดมึงบ่รู้แล้วกูจะรู้ว่ากูเป็นไผ กูว่าอะไรซื่อๆกูนี่แหละ มหาโจร องคุลิมาล
โอ้ อู้สะพ่อหน้าตา
มหาโจร
เออ
เป็นองคุลิมาล
ถูก
เออมันสิบ่ขาข่อยจะติหลัง
กูฆ่ามาแล้ว999 คน
เอาคือบอกอย่างมันเต็มคือมันเต็มพัน
อีกผู้เดียวกับครบพัน
เออกูไปก่อน
หยุด มึงมานี่ กูขออย่างเดียว
เจ้าภาพเนี่ย
กูขออย่างเดียว กูขอนิ้วมึง มึงนี่ละเป็นคนที่พันหนึ่งพอดีพอดีเป๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวละละละ
มึงไม่ต้องบอก
เฮ้ย
เอาหมอนี่มันคือเห่าเลย
มึงสิมาเอาอย่าง
เอานิ้วมา
เดี๋ยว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 
โอ้ ชัดเจน
มันไปว่าอย่างไรลูกพี่
คุย
โอ๊ย หาเล่นนิ้ว
มึงเอามาเลย นิ้วมึง
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังสักวันแน่เดี๋ยวนี้
ฟังยัง
ตัวมาแต่ใส่ก็ได้นี่
พ่อยนี่ละเป็นโจร เป็นหมอลำ
เป็นหมอลำ
ถูก
ลำเรื่องไหนครับ
อาโอปริมาณ
องคุลิมาน
ถูก
เลยมาตามหาตามเอานิ้ว
แม่นเอานิ้วมา
โอ้ตั้งใจสิเอานิ้วนะแม่
กูนี่เป็นเจ้าภาพแม่ เจ้าภาพมึงสิมาเอานิ้วจะได้กูสิเอานิ้วใส่เป็นต้นไฮโล
เจ้าภาพ
เอามึงว่างเห็นยังไง
แม่จ๋า ลูกขอโทษ
โอ้ อย่ามาลูกจังสี่ทอ เป็นแต่กินนั่นโลกเจ้าของให้
ฉากต่อไปบ่
ฉากต่อไปจังสิขาฉากนี้มาก้าวโตซื้อ
ผู้ใดบอกกูออกมาฉากแรกก่อน
ๆสูบ่เว้ากันก่อนที่รับเรื่องไหน
มีแต่ตัวผสมประกอบไป
ฉากต่อไปนั่นแหละได้
คือเอาบักปลาไหลมีหู คนแม่มันจะได้จะบอก ไปเข้าไป
เอาไปแล้วไปแล้ว ลงเหรียญน้ำน้องใดเนาะกูว่านี่เนาะ
ลุกขึ้นมานี่
มหาสารคามแล้วบัด
ไอ้หยังคือมามหาสารคาม
แม่โอ้ยมึงอีหยังอีก
สิกินบ่กิน
กิน
กินบ่กิน
กินเลี้ยงบัด
งูบ่มันหายากอะกินบ่กิน
กินเลี้ยงพ่อ
ละ
มันรับเรื่องใดมันก็จะมาคุ้มไปกิน
เพราะท่านเว้ากันเลยว่าอีหยังกินบ่กินกันเลย
ข้าวนี่เลื่อยกินบ่กินหาบ่มีมีแต่ปิงเนี่ย
ฮะอีหยังปิง
ยากินปิง
โอ้ตัวรับยากินปิง
แม่
โอ้กูปวดหัว
อีมันทองน้อยเนี่ยกูนึกแล้วในที่สุดมึงก็มีใช่สู้เอาอีกมึงนี่ช่างเลวระยำซะเหลือเกินมึงนี่มันสมควรตายมึงสมควรตาย สูงคือว่าขากันดีเว้นยัง
ก็เลยสมบูรณ์สมบัติ
หัวอกไหลเดี๋ยวนี้มันเจ็บอกปานไฟใหม่มันเจ็บใจปานฟ้าผ่าฆ่ามันเลยวะโอ้ยบ่อยู่หรอกไปก่อน กอดกอดหยุดนี่โอ้โหมึงบังอาจไม่ใช่จู้ถึงกับกอดแขนข้อกันเลยเหรอ
หยุดมึงอย่าเว้าอีนี่เป็นของกูผู้เดียว
อะไร
บ่อะไรชื่ออะไรเอานิ้วมึงมาเอานิ้วมึงมา
มึงอย่ากูบอกแล้วว่ากูหวงอันนี้มันของรักของหวงเมียกู
เอานิ้วมึงมาเลยแม่แม่
หยุดนี่อีมันท้องเมียกู
ตื้อตื้อ
ฟันอะไรเนี่ย
จ๊ะเอ๋
อันนี้ปอบอันนี้กันหยุด
ตายเพราะคนที่นี่
เอา
หมอนี่ไหมโอ้ยไว้พันบอกว่า
มือกวนรถหกล้อต่ำรถจักรยาน
ผู้ใดตำตัว
มึงสารภาพมากูว่าเล่นกูว่าเล่นเศร้าเศร้า
เอาเอาได้
เอาเวอร์มัน
เวอร์
เวอร์มันได้จบเรื่องได้เวอร์
ว่าแล้ววะนึกว่าเจ้าเรียนบ่ระวังเลยเรียนยังกันเลยคอยบอกแล้ว
เป็น
เออ พอได้นี่
กูว่า
ไอ้สัตว์ แม่งเล่นไม่ดูตาม้าตาเรือเลย ขากูเลื่อนหมดเลย กูจะรอดถึงปิดวงไหมล่ะเนี่ย
เวอร์ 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 มันเป็นการแสดง
เฮ้ย บักโจ๊กกูเสีย
อุ้ย หมอนี่เปิดได้ดี
อ้าว มึงมาสร้างกองจ้องใส่กูแกล่ะ เอาแบบไหน นั่น หวัดดีเพิ่น อีสานนครศรีนั่นน่ะ
อย่าพากันเล่นแฮงกันหลาย เศร้า เศร้า
อย่ามาห้าม
เศร้าเล่นเรื่องนี้ เศร้าเล่น
เจ้าละ มันเป็นนำเจ้านั่นละ
ส่งมอบความสุขกันต่อบนเวที